สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ขอมาอธิบายนะคะในส่วนของหน้านี้นะคะ หน้าที่โชว์ยอดเงินยอดการเทรดนะคะ อย่างบางคนบอกว่าใช้เงินลงทุนน้อยนะคะ แต่สามารถทำกำไรได้เยอะในตลาด Forex หรือในตลาดการเทรด Bitcoin นะคะะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคำว่าใช้ต้นทุนน้อยแล้วกำไรมาก อันนี้คือยังไงนะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่าใช้ต้นทุนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ แต่ทำกำไรได้ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือถามว่าทำได้ไหม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้จริงๆค่ะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะนำเงินจริงๆเราใส่หน้าตักเราแค่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท แล้วเราสามารถทำกำไรได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท คืออันนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันจะต้องดูอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะสิ่งแรกเลยนะคะ ทุกคนลองดูตรงคำว่า balance นะคะ balance นะคะ ก็คือหน้าตักเงินหน้าตักของเรานั่นเองนะคะคำว่า balance ก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยห้าจุดห้าสี่ ก็คือไทยบาทนะคะ ตรงนี้เป็นพอร์ตไทยบาทอ่ะแล้วทีนี้เรามาดูต่อไปก็คือ equity equity คืออะไร equity ก็คือยอดที่เป็น balance หรือเงินหน้าตักของเรารวมกับยอดตรงเนี้ยค่ะ ตรงแถบหัวตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ มันก็จะเอามา รวมกับตัว balance เนี่ยค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นติดลบ แสดงว่ายอด equity ก็ต้องน้อยลงนะคะ เพราะว่าต้องเอาหน้าตักเราเนี่ยค่ะ ไปหักยอดที่มันติดลบ แต่เผอิญว่าถ้าเราบวกนะคะ ถ้าเราบวกแบบนี้ก็คือเราเอา balance หรือเงินหน้าตักเราเนี่ยไปรวมกับยอดตรงนี้ มันก็เลยทำให้ equity อะค่ะ มันสูงขึ้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูคำว่า margin คำว่า margin ก็คือ ต้นทุนนั่นเองนะคะคำว่า margin ก็คือต้นทุน ความหมายของต้นทุนก็คือว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเนี่ยค่ะ ที่เราเปิดออเดอร์ไปทั้งหมด สี่ ไม้นี้นะคะ สี่ ออเดอร์นี้ มันใช้เงินลงทุนหรือต้นทุนจริงๆ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เห็นไหมคะว่าไม่ได้หมายถึงเหมือนที่บอกตอนต้นว่าเราไม่ได้ใช้เงินหน้าตักแค่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ คือเดี๋ยวมันมีในเรื่องของการทำ เอ็ม เอ็ม ในเรื่องของการกันเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะต่อไปคำว่า free margin นะคะ free margin ก็คือเอา equity เนี่ยค่ะ มาลบออกจากต้นทุนที่เราได้ซื้อไปแล้วนะคะ ก็คือยอดจริงๆคำว่า equity ก็คือ real นะคะ ยอดจริงๆ ลบออกจากต้นทุนก็จะเป็นยอด free margin นะคะ ยอด free margin อันนี้ก็คือเป็นยอดที่เราสามารถออกออเดอร์เพิ่มได้อีกนะคะ แต่หลักการเทรดนะคะ ตัวที่ใช้ leverage นะคะ เราไม่สามารถใช้เงิน free margin ทั้งหมดไปซื้ออีกหลาย ๆ ไม้ได้นะคะ เพราะมันมีในเรื่องของการคุมเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ในเรื่องของการโดนล้างพอร์ตหรือ stop out นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะคำว่า margin level เปอร์เซ็นต์หรือจะเรียกสั้นๆว่าเปอร์เซ็นต์ margin หรือเปอร์เซ็นต์ level หรือจะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ็ม อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะคะ ตรง margin level อันนี้แม่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่คอยควบคุมนะคะว่าพอร์ตเราอะค่ะใกล้จุดล้างพอร์ตไหม หรือใกล้จุด stop out ไหมนะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นการเทรด Forex หรือว่าเทรดคู่เงินนะคะ แต่ละตัวนะคะ มันใช้ต้นทุน คำว่าต้นทุนทุกคนจำไว้นะคะ ต้นทุนก็คือ margin ต้นทุนนะคะมันต่างกัน เวลาที่การที่เรายิงออเดอร์ไปแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ margin level การเหลือมันก็จะต่างกันนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะยิงออเดอร์ เราถึงต้องมีการทำ เอ็ม เอ็ม ออกมาก่อน ว่าเราจะออกออเดอร์ได้เท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เราจะได้กันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้ให้มันมีแรงเหวี่ยงมากพอนะคะ คำว่าแรงเหวี่ยงมากพอคืออะไร คือตลาด Forex หรือว่าตลาด บี ที ซี อะค่ะ มันเป็นตลาดที่มันมีความผันผวนสูง เวลาที่ราคามันเหวี่ยงทีค่ะ บางครั้งมันเหวี่ยงทีนึงหลักหลักร้อย หลักพัน บางตัวไปถึงหลักหมื่นจุดนั่นเองนะคะ ถ้าเรากันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้น้อยๆค่ะ พอมันเหวี่ยงเรานิดเดียว พอร์ตเราก็แตกนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือ หนึ่ง เราเลือก leverage ให้ถูกต้องก่อน อย่าเลือก leverage สูงเกินไปนะคะ ปกติแม่จะใช้ที่ leverage หนึ่งต่อสองร้อย นะคะ กับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะคะ เวลาที่เรากันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นเทรดคู่เงินหรือเทรด Forex นะคะ แม่จะกันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้ไม่ให้ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะคะ นั่นหมายถึงว่าพอร์ตแม่ค่ะ จะทนแรงเหวี่ยงนะคะ ได้ถึงประมาณ ถ้าเป็นคู่เงินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน pip ถ้าเป็นทองคำจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น pip up นะคะะถ้าเป็น บี ที ซี นะคะ แม่จะกันตรงนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ สามพัน เพราะ บี ที ซี ค่ะ เวลาที่มันกระชากแท่งหนึ่งนะคะ เวลาที่มันวิ่งทีอะค่ะ มันอยู่ที่ประมาณหลักหลายหมื่นจุดนะคะ ถ้าวิ่งเป็นเทรนด์มากๆ ก็คือหลักแสนแล้วก็หลักล้านจุดเลยนะคะ ดังนั้นเวลาถ้าเราจะเทรดนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีจุดที่ให้มันพื้นที่ให้เขาเหวี่ยงด้วยนะคะ แล้วสองก็ต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะเทรดมันเลยทำควบคู่กันไปนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องการเทรดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทุกคนก็คือตัว margin level เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ต้องห้ามต่ำนะคะ เพราะเวลาที่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะ มันไปถึงหลักร้อย หลักสิบ แสดงว่าพอร์ตเราอะค่ะ ใกล้จะ stop out หรือใกล้จะล้างพอร์ตแล้วนั่นเองนะคะ